สวัสดีเนะสวัสดีเด้อผมน้องเอฟซีบนสุขุสุคนเบาบางสิเป็นทางฝั่งลาวฝั่งไทยหรือต่างประเทศสา,สา,สา,สาวโซนก็ขอต้ยสสาสนนอนาาาสาสาทักกับสาวโซนชาแนลเลยเนาะวันนี้กามาผมกับพอลับสาวโซนพื้เก่าอยู่ที่บ้านกลางโพสีเนาะฮ่องกงม่ได้ถ่ายคลิปกับเป็เเาา่อ,น,น,อ,น,น,อน,น,ไนได้เลยเติบแล้วเอฟซีกระดาษก็คิดถอดกันหรือว่าอัจชิื่มกันไต่เล้วก็แมนได้เนาะอ่ามานี้ก็เข้ามาดิบอยู่บ้านกลางโพสีเนาะ มาลินยูย <c oughs> เพื่อนไอ้กวักเอิญสื่อเนี่ยไงเราเป็นนางไปสารพัดพายฝึงเลยอ่าเฮามาเมื่อกี้มีกันหลายคนมีแน่นอนหนั่เฮียนแต่ว่าเพห็นเลยมึงเฮียนแล้วเพราเพร่าน่ยน้องโตเนี่ยมื่อกี้ะเ้าก็อยู่กับตาวสงบ้านเนเกาะเน บายมันยิงังสามันยงังไอยู่เซโดอลยนะสวัดีคีกค้่อนังนหนึ่งแย่เวยงกยจัันนี้เาก็อยู่กับคนอ่าพอคัวอืแนะนำคนแรกเนาะไอ้รกตุ้งคนหล่อเฮียองได้แล้วก็อ้ยโมเจ็ดโมเจ็ดไอ้ระตุงอ้าวนไหนคนไน้คนฐานไอ้นนอเฮียโมดอ้นนโมเจ็ดโมเจ็ดอ๋อบ่าโมเจ็ดเนนี้เลยจ้ะรู้สึกยังกะ กทอนกทอนวทองาเองือทอนนะนีกมาเข็ดพองกินนะเอ็กของกินจแซ่ดแกันพี่ดาวเลยแซ่ดจะจวดเลยนะเตายางนกินเป็ดขี้เก่าเอออ่ะเขาบอกข้านนี่เมนูเลือดแป้งมือนนิเนาะเลือดแป้งแซ่ตอนนี้เขากำลังซอยสีนาะกำลังสีไปั ว้าวว้าวเก่งกอร์ไข่เออบรรยายนายไอ้ข้อข้อขั้นตอนได้เลยตอนนี้ได้ชีควัวได้ขวดน่าขัอนตอนอต่สุดท้ายนี่แหละเอาไปเห็นเลือดแปลงตัวนี้จะคนจักเลือดจักคนหรือจบกต้องแทบบมากๆเลยตัวนี้แบบมากเมย์ได้ข้าวลในเมยเ่อันนี้เมย่เยเย้วเออ มีบอนใจหรอบ๊อบ่มีบ่มีอันผู้ซอยซอยเก่งๆแบบมีบอนใจหรอโซ่คอยแห้โซ่เลยครับน้ำบ๊ทย้อยเปนยังไงจะไปยืนกระโดงแล้วคนไงบรรยากาศก็ได้ตรงไหนตรงหน้าเฮาสิวซี่แพ้หวะเออสับอะรป๊อปตรงไหนตรงหน้าบรรยากาศชิวๆแล้วโตเปบรรยากาศมีงัวป๊อปเพื่อนคอยเลี้ยงเงาเลี้ยงงัวน้ำ เพื่อนไขเพื่อนดึกเลยนะเพื่อนไขเราเดี๋ยวขอจับไปต่ออะไรอารอดปิ้งรถโอ้ยยียงวันวันไสตินมาด้วยง่ายอันนี้จะซีดายนะขั้นตอนต่อไปแม่นเอาไปลางแล้วก็ไปปิ้งรับชมตอนต่อไปได้เลยไปเอาไปเฝังตอนขวดต่อไปเลยปะเอาเป็นเลย ท่าเป็นผูยังผูยควบคุมอาปะมาดิลอยาลเงาเลยเตะได้เอา่ะไอ้กระต้มุกคนเฮดอีกเฮ็ดังตอนนี้เขากำลังซีขเป็ดเดเดอแวซีนเนาะใส่ขวซีนเแปลอันนี้ก็ป็นซีนเอาอาซุกักเลยบ้าเอาซุกซำาเนาะคนัน บอลสุกชำระถึงแล้วแบบมันมันเกิ่งซุกกิ่งดิบนะมันบอลซุกผักไปหน่อยเพัดเอิญอันสุกชำระเนาะต้องดีัวตัวเยอะเอาไปอยู่อ้าวอ้าวอ้าวเอาไอยู่อันไอ้นอนไปอยู่หลงเนาะโอ้ตายมาได้มาได้เอาเอียงมันไหนนน อันนี้ก็คือไตมันเนาะเออไตเป็ดตัวนี้ของสำคัญแซ่บแห้งตัวนี้ค่ะขาดกรได้เลยขาดใจฉันขาดใส่กร่ไรกันจืดเนี่ยเล่างมือกันได้พี่น้องเออบายบายเออบายบายก็ขวดไปกันต่อเหรอเออขวป็นกันต่อลืมไลตรนี่ขวยแซ่บนะกินยังไงแซ่บบ่าวเสร็จกินเป็นอีก ไปสดได้ไหมเนาะข้าวเสื่อจำปะท้องย่องมเจ็ดสามทิวสุดแล้วสุดเลยเฮากะชีไปเห็ดใส่เหดแป้งเนาะเลือดพร้อมแล้วตอนนี้เลือดพร้อมแล้วแต่ขวารแล้วเราไปเลยเนาะขวารอะไรเราบอไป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 เบิ่งเลือดนะไปเบิ่งเลือดน่ะไปไปแลนเปิ้มขั้นตอนสุดท้ายตัวนี้กะชีทอดใส่เหดแป้งแล้วตัวโอ้ขลุ่นขลุ่นมาละ มาเมนเหมนสิทรายสทายมันเป็ดตัวบัใหญ่เนาะใหญ่ที่เป็นค่อยๆก็ใส่บเป็นเนาะอันนี้อันนี้ยังก่อันนี้อันนี้้อพุ่งตใส่ตัวนี้ตัวนี้ัแ้อ้แมนปิงตัวนี้ใส่ตัวนี้แบบปิงหอมเนียกสิ้ามันใหญ่โหเลยแทบแห้งแบแ้งคนนี้จะเป็นเป็นตั้มคนนี้กัตัมเราตัมก็้วกุนไปได้หอกเราตัมบคอยเป็น ตามมเป็นแต่ตัอืนเก่งเลยตาย่านั่นเได้เลยวะอลเลยองเลยไปเอียบตัวนี้ก่นเียบเราเอืบตัวนี้ก่อนมาหนีกันกบอกว่านี่จะแบ่งเกีตยวต้องยินดีต้องยินดี้องยินดีเขาเคยจะกินเขาบอกเคยเห็นเขาอะยืนฟังขนาเห็นได้ต่อเขาอเขาเออไปแล้เอาสีลงก่อนก่อนตักลงวะสูตรสูตรเขาค่ะขคอนไ้ ไอแพ้ไปยังพูนนะสระพิธีน่าสมนาเจ๋งไมติดเาฝ่ายเขาเฮ้ยที่นล้วกงลอะไรหนึ่งนะแม่แพรับเห็นแน่ยิงขึ้นเขาเพราะว่าเป็ดเขาตใหญ่ต้องเขาต้องใส่ลายแล้วเอาเ้ยทำไมเาิดข้อไรถ้าปูบริโภคหลายคนใช้นองอยา เลือด ust, นี่กส็ ia, in สดเลยเล <Different. S 3> okay. mm? <y> ือดแสบแห้งนะเห็ดนี่ก็แบบข้าวบอยังข้าวบยังข้าวเดียวเบิร์มข้าวเดียวเบิร์ข้าวจกันนะนี่คือตอนที่ห้ามีแตอเอาเลือดใส่แล้วเอาักคยว่าโอเคทานได้โอเคไมบอกว่าอันนี้ใส่จวงก่ะอันนี้อกระปุนี่ตองทมนี่ี่อยงบ่มได้ใส่สิงที่เคมีมี้สาม

อยากแล้วนะตอนนี้ยวใคกันติ้วเข้ายังมันกินเข่าสับก็เลยลงเมียนเข้ายังมด้กินมันกินเป็นห่อพูดเรื่องมาีิแทนหมูเลยอย่ามันนอาไปหนัมันคือคอนเทนต์เป็นคาแรคเตอร์ของมันบรรยากาศนี่ก็ดีแห้งบรรยากาศแบบแบบท้งหนาแคมหน้าเลยนะแบบกูเพื่อน่าซุ่มแบบธรรมศาสตร์กางงามเนาะธรรมศาสตร์กางงามเนาะเดี๋ยวใครยองเอง เฮ้เอาไปซิมากองเลือดแลวันนี้นะถามถึงไอเทกองเลือดคุอยู่อยู่บ้านทอบมเ้าเอินอันเดอกเต้ก็ไปอยู่ไทยเาเจอไงต้ออ้าเ็กนาถามเลยนั้ำดิโต๊น้ำนี่โต๊ะยากาแานี่ก่อนไหวเทียไหวก้อไหวคุ้มดิ นอยเดียวดิจบกองยินถายคิปทำแซเหตุพอีกระทาดินะาป็นเฮียนจบไม้นเวีนจบเพ่มายอนะก็ีเหุกเตุกรแซบเบาโหดว่าเรเป็นตะกินขนาดเขามากเบงใกล้เลยนาะนี่ตะกินแห้งนเอใส่นี่อ๋อแบบแซบเป็นแดงกินยิห้หน้าปุนเลยนะ่ามีแต่เออบตัวนี้หละชิบไปปิ้งเลยชิ้ไเบิ้งเนาะตอนขันตอนการปิ้งไพ่ไพ่สิไปคนปิ้ง คนนี้นะเป็นคนปิ้งนะครับิีงเองก็ได้จะนะฮะใครก้อน้ปิ้งแล้ซีถ่ายเบิร์ดนาพี่น้าตอนนี้เบิร์ดเลือตงก่อนไปฮะก้เลือดลงไปเลยนะลงไปเลยส่ลูไปใส่เลยตักมองยัง่ยใส่ตำลัางเขาม่ทากี่บทเนี่ยที่เส็บรูปเป็นเของมันูดี๋ย่องนั่นคุณฟตใส่กาแฟ เด็กก็ไม่มีแฟนครับอ๋อขู่แสบเลยเสียงเพลงเสียงเพลงบรรยากาศกครได้เลยนะพี่นองเออนีดิกระิบกระชิเก็บแป้ก็ถ่ายันก้ามก่อนนะเราบแป้งไอศกรมปูงปูงหยังเก็ไแป้งไปศกรมปงเต็เดี๋ยวไปปี๊ดนบายิแต่ลถอดน้ออ ไปลงตอนไหนัวนี้ลงไปเลยนี่จะนี่จะเป็นอะไรครัะไร้กับพงลหรือว่าพงสือนะใส่หน่อยเสียบหน่อยสาวสว่งเป็นคนอันน้เอบำมันไอยน้ำมันน้ำมัน่ จะได้อันนี้ใส่ตัวดักปลาของนั้มันจะเป็นอะไรวะใส่ละของตัวได้ก็ใส่สักหน่อยโมเมนต์ละนีสปอนเซอร์บะนอองสปอนเซอร์ของซ่บสลายแซ่บหลายบ่ใส่ก็บ่แซ่บเลยเปบสาซ้นโตเนาะ้าอันนี้มันแขงแล้วก็เฮาก็สิไปเบิ่ตอนปี้กัน อ้าวมาชิเป็นตาเสือแต่ตอนนี้มันก็เหี่ยแล้วพี่น้องหมดอยากกินน้ำอะไรไม่ก็ใส่น้ำผึ้งน้ำมันพืชเล็กน้อยนะครับเผื่อเผื่ออย่างใส่เผื่ออะไรเผื่อมันหอมแล้วก็เข้ากันเดี๋ยวไปแล้วก็คลุกไหคลุกเข้าเข้ากันนะครับวันนี้ไปคลุกเข้าเส้นช้าสว่างเลยนะช้าสมังนิดเลยนะอะไรอะไรเส้นโต๊ะ อันนู้นมีมีแฟนแล้วบอคยังบ่มีแฟนเนาะยังโสดแกโต้งเน้บ่มียังสดกันตอนนี้ทักเฟซเด้ด้านลุ่มเลยเด้อตอนนี้สาวสมังกับกำลังสีขลุนเนาะใขลุ่นเนาะลืมอีหนึ่งอย่างนะคือคือความนัวคือควไปมือคนเล่คนเลยเลยบ่คนเล่เลยคนไปบ่เคยเด้อ หอมเลยีหัวแม่งเยอะมากอ่ะหายแบีกยังเม่กี่เมื่อังเงี่ยเนี่ยเก็ทมาคือว่าทำไมพี่ทำตอนใหญ่จังคะหนูก็ทัค่ะทำไมพี่ทำตอนใหญ่จังคะ ไม่กันตนแล้ดกันแล้พอแล้เป็นตาแสบเนาะตาบังเขาก็สนะไวกว่าแบบที่ครั้งแกแล้ว ปกติมีแต่นางากินกมยิ่งอนาค่ิอปลาไหวเนาะขณาดี่ากมีแต่นางสาแลวเราหยอในนี้เ็นบรรยากาศทันนมีปลาหนึงฉีสักเข้ามา่วเลยดีอ่ะเาับขณะที่ทาเป็นเ่ากับขอยุดคลิปไว้ก่นแล้วี่นนังอ่ะไปพอตอนตี้บบ๊ายบายไปขอกัอนไนะ เายังบ่เอาตทักแนี่บ่แม่อะไรบ่ดิบเลยๆแล้ไเพิ่นดิ <c oughs> บเงไงไมกใส่เพลงนั้นอะัอะไรพอบอกนดียินเสียงคืนพอบอกใหญ่เนล่าผักแพลวอาผักอั้น พ่อบอกแบบนะี้อันนี้เป็นสวนพักเล็กๆสวนพักเล็กน้อยหลังบ้าน,น,นเลยนะเนาะเ่อนเราคือแบบว่าแบบพออยู่พ,พักยนอยู่แบบพอเพียงหลังบ้านก็มีอันนั้นต้นอันต้น,ตอนอยังเกาะต้นมะนาวต้นมะนาวแล้วกับยื่นเือหัวเบี้ยอันนี้ก็มาเขียบเลยนะว่ะตายหนาพ่อบอกพ่อบอกไอ้ไอเพจเออแทจักรีวิวนี่แม่นี่ก็เป็นพักนางตู่อันนี้เป็นพักอันนี้เกาะแผล เทาหอมพอดีกับเป็นกันใบมันตู่มันเดือดเผ็ดไปตัดนะอันนี้ก็เป็นพักอันบัวละพาหนะอมกะซัพผิดเขียวจุ่มซุม้มนะนผักกะซัพผิดเป็นส่วนผักหลังบ้านนี่เพื่อนเขาไปเอาไปใส่เลยล้างกันล้างกันถ้าใช้ล้างใส่ยังไงล้างใช้น้ำ จับเลยเด้๋ยมันดมันมันนี่มังั้นกอน้อักกระตกนำเล็พักกอดสันผิดจอพูดหนังเลยเพราะว่าหินขี่ไปขีดไกล มาเบ่งเดือดเท่ามนจังเลยกำลังจิการอะขือใกล้ๆนะเพ้มยีบบกำลังการกำลังเป็นดึงๆคือแบบยินดีหรือวุ่นเนาะดึงๆๆไปถ่าเบ่งตอนต่อไปอีก้ตายละถ่ายล้วัไปิล้ไส้ีอตอนนี้อ่าทอสมคนกับกำลังสิพาวเป็นอาไรวะตีนเป็ดเนาะ นี่ตอนเที่ยวเอื้อแล้วเขาก็ใส่บัพริกที่ดังเนาะเพราอตอนนั้นทญาณแสบมือเดี๋ยวเอามาใส่พีที่าเลยเคลย์เคลย์ใส่เข้ากันยิ้มปีเป็ดอยู่อันนี้โคตรโคตรสีเนาะอยู่ไซก่อนบั้นกลางโคตรสีกลางคตรสีอยู่แค้มต้องหายดุงน้านไปเนาะบรรยากาศก็คือแบบว่าทงไม่เอ้ยอันผมไม่เขียวสะอุ่ม บร่ได้ถ่ายคลิปด้นหรือว่าไม่อยากถือถาหาว่าว่าพิดาพิาดนประการได้หรือว่าภาพได้่มหมะสมก็ต้องกล่าวทอขอภห้ไม่ได้เลยไปหนังเลยไม่ได้ถ่ายคลิปด้นแหละอยากพิดีิถึนถแน่จะสิปิงเทีเดียวเลยว่กีบใส่กีบใส่ไปหนองเออีที่เราบ้านเป็ใหม่่เาปิงปิด มันเปนายนะแม่ไปกัเป็เป็ดเาเนาะซีลลดำๆอะไรมาคัทปิ้งหรอกระซิบเบิ้ลป่ะขั้นตอนเป็นเท่าะบิีจะถ่ายกินน้ม่มาถ่ายกิน oh ัซงจะถ่าเบิรงต้องกินกันเลเพราะว่าเขากินกันหลายคนมันจะกายเลแบบดีพรรากินหลายเนนึ่หมวเนาะกินกับหมูกับเพือกนะเพื่อนเะพอจับไก่จากินเนาะฮะ แค่นี้ก็พน่นโบตกนล้มันเนี่ยแม่แดดออกมันเมือเลยคอดมันเมืออากาศได้ยังที่ผ่านมาถี่ฝนตกนนก็เมือเลยท่ารถไปบบได้เลยพี่น้องท่าเมือก็ไปบบได้เลยดินด่างพาดตกพลาดตืดดต้นอ่ะเผื่อเป็นการเสียเวลาเพราถ่ายมากับเพิ่งนั่นเนาะถา่ายบึ่งตอนกินเนพี่น้องคนไลายเบิดข้าวข้าวข้าวเดียวเบิด์ตแต่ยี่จะกันหรือสะสมถ้าเบิ่งอีพีต่อไปเอาเลย ยี่ห้ยี่ห้โอ้ยร้อนสุดุ่ดดโอ้ยหลุดเห็นไหมรถ่ายได้หนักอีกนิดนึ่งได้หนิคุณยาย้ะเห็นแล้วสภาพบรรยากาศั่วยดาวเทนน่าตอนนี้ฮักกปิ้งป็ดแล้วไปเทียมหอยเนาะมีเตะถ่ายกิน้องบรรยากาศ เผื่อเขาสิปิ้งแล้วก็จนขำเมื่อเปิดตาเพฝันกะอ้อมวงตั้งผ้าขาวถ่ายหิมพอยแล้วตาตัวนี้เขาไปิเขาปิ้งเขาซุกปิ้เดือกเตะเขากรเป็นนันเขาเอิยเนีะเกาะป็นนันเยี่ยเลยเป็นวุ่นเป็นวุ่นยาบีแต่ยาบีแน่นึ่งเขาจะถามเป็นใจไดนกินข่าวแซ่บอยู่บ่แซ่บเดี๋ยวอันสิซัสโซิคอร์กินน้ำจะคำหนึ่งใช้ตัวใดใช้บ่วงไทยตัวนี้บ่วงนีบ่ โอ้เป็นเลเล่คขาจ้ะเออบีมงน่าใจก็อกึนเด้อบอ๊บอบอบบอ๊บิอ๊ด้อบบอ๊บิดบบอ๊บบอ๊บบอ๊บบอนบบอนบบท๊บบอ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 ืบบอ๊บุม๊บบอ๊บบออะบบอ๊บบอ๊บบอ๊บบบบอ๊บบา๊บบอบอบนบออบ <development. S 2> ขามนเเซลเจ้าเตรจ้าชื่งชื่งเลไหนรสชาติแบบว่าเนอนืแซ่บแซ่บเงาเผดอาหารนี่เพื่อขับประทานอย่างสูงส่งเลยเลยทุกคนมามาเดินมาเดินพม่นางมากินข้าวนกันมากินข้าวก็พวงเฮาถ่ายกูทอนกินโซ โอ้ใหจังคุณจิ๋วนะอ่ะสําหรับคลิปนี้พวกเขาับสิได้ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้เดยเพื่อนๆอ่าพวกเขาขอตัวไปกินเข่าก่อนเนาะปาปาเล้วนะเส้นบุเข่าก่อนว่าสิปิดคลิปหลือไ้หันเังสิเออไก่เพล่ติดตาเมีเป้่า อ่ะสำหรับคลิปนี้แต่หากว่าคุณเฮาว่าพิาาพาทประการใดหรือว่าภาพใดบงมองสมกระตังกะขอโทรขอไปอะไรเด้ออ่ะสำหรับคลิปนี้คุณเฮากับซิลิคอตัวลาไปก่อนเนาะอ่ะ bye bye. ทุกคนบ๊ายบายบ๊ายบายอ่ะก็มด